ความจริงเนี่ยพี่ปรเมศกับท่านอัยการอะไรอะไรอะไรประยุทธ์หรือไงแล้วเพชรคุณอะไรเนี่ย สองคนเนี่ยอัยการระดับเทพแล้วนะ อายุมากแล้วพอๆกับผมส่วนพี่ปรเมศเนี่ยแกหกสิบ ใกล้จะหกสิบห้าแล้วมันแกหกสิบสามแล้วมั้งหกสิบผมว่าแกอายุมากแล้ว นะคนระดับ อัยการระดับเขี้ยวลากดินเนี่ยทั้งสองท่านเนี่ยนะประสบการณ์นี่โอ้โหพูดง่ายเดินตามพี่ตามพื้นนี่เขาเรียกพรมถลอกอะ <laughs> ความจริงนะแกไม่ต้องอ่านถึงวันหรอกพี่ปรเมศกับ อัยการอะไรประยุทธ์เพชรคุณเนี่ย คนระดับนี้แล้วไม่ต้องอ่านเป็นวันหรอกสำนวนแค่นี้ แกแค่ไปถามคุณเนตร อธิบดีอัยการศาลสูงอ่ะ แล้วก็รองอัยการสูงสุดถามว่าพี่เนตร ทำไมพี่สั่งไม่ฟ้องนะเนี่ยนะถามแค่นี้ก็รู้แล้วพี่เนตรทำไมพี่เนตรสั่งไม่ฟ้อง นะพี่ปรเมศไปถามพี่เนตรดูพี่เนตรครับ ทำไมนายสั่งไม่ฟ้องล่ะครับ เออนะอันที่สอง ทำไมนายเอ่อเอ่อทำไมพี่เนตรไปเชื่อ พยานสองปากซึ่งไม่อยู่ในสำนวนตำรวจเนี่ยเพิ่งมาโผล่เมื่อหลังจากจากเกิดเหตุการณ์มาแล้วเจ็ดปีเนี่ย ซึ่งเป็นพยานงอกพยานงอกนี่คือภาษาที่อัยการปรเมศชอบพูดบ่อยๆคดีหวยสามสิบล้านพยานงอกพยานงอกสองปากเนี่ย งอกมาจากไหนครับ เออ นะ เพราะไปถามตำรวจแล้วตำรวจเขาบอกไม่ได้งอกมาจากสำนวนตำรวจนะอันนี้งอกมาจากกรรมาธิการนะ กรรมาธิการสมัยสนชนู่นน่ะ มีวงสุวรรณอยู่ด้วย นะทำไมพี่เนตรถึงเชื่อ พยานที่งอกมาเนี่ยหลังจากเกิดเหตุสิบปีพี่ปรเมศไปถามเนี่ย พี่ก็ได้คำตอบแล้วแล้วก็ถามพี่เนตรต่อไปว่าเอ่อทำไมความเร็วเนี่ยตอนที่เกิดเหตุมันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดตอนนี้เนี่ยไอ้พยานที่ นายบอสเนี่ยเอามาแจ้งพี่เนตรเนี่ยนะครับเป็นตำรวจสองปากแล้วมีอาจารย์ด็อกเตอร์อยู่คนน่ะทำไมเขาเรียนจบที่ไหนมาแล้ววัดความเร็วแตกต่างจาก นะอาจารย์ด็อกเตอร์ที่ที่จุฬาคณะฟิสิกส์อ่ะของเดิมเนี่ยเขาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดทำไมความเร็วมันเหลือแค่ เจ็ดสิบเก้าจุด สองสาม เนี่ยนะพี่เนตรทำไมเชื่อนะมันต่างกันเหลือเกินเนี่ย ผมว่าพี่ปรเมศไปถามไม่กี่คำถามเนี่ยจบแล้วมีใครมาวิ่งเต้นพี่เนตรหรือเปล่า มีนักการเมืองสมัยคสชมาวิ่งเต้นไหม นะครับ เนี่ยผมว่าถามกี่คำถามเนี่ยผมว่าไม่ต้องไปดูถึงสี่แฟ้มหรอกนะ พี่ปรเมศก็สาวันนี้ก็สามารถตอบสังคมได้แล้ว ตอบกันมาที่การนายศิระได้แล้ว นะครับแค่นี้ถามแค่นี้ อย่างผมดูคำสั่งไม่ฟ้องเนี่ยผมผมก็ดูแล้วผมก็ดูแล้วแปลกๆเห็นพิรุธเลยเจ็ดปีพยานโผล่มานะพูดหยาบๆมึงไปอยู่ไหนมาเจ็ดปี เนี่ยผมไม่เชื่ออยู่แล้วแล้วผมเชื่อเลยคนระดับพี่ปรเมศเนี่ยแกไม่เชื่อหรอกไอ้พยานสองปากร้อยเปอร์เซ็นต์ แกบรรยายกฎหมายไปดูเทปเก่าๆของแกดิ นะผ่านเจ็ดปีผมถามว่าพี่ปรเมศเนี่ยนะ อัยการระดับเทพนะเป็นผู้บรรยายเนติบัณฑิตมาก่อนเนี่ย นะ ระดับเทพ ผมว่าถามพี่เนี่ยลองมีใครลองถามพี่ปรเมศพี่เชื่อไหมเจ็ดปีแล้วมีพยานโผล่มาจำได้เมื่อเจ็ดปีที่แล้วขับรถด้วยความเร็วหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วขับรถเนี่ยอยู่ข้างหลังในบอสเนี่ยนะจำได้ไหม แล้วจำจำได้เนี่ยนะว่าเอ่อเมื่อ เจ็ดปีที่แล้วขับรถอยู่แถวๆทองหล่อ <laughs> ตีห้านะครับ ถามพยานสองปากที่ว่า ไปตักบาตรหรือทำอะไรครับช่วงตีห้าเนี่ย ฮะตีห้าเสร็จเสร็จตีห้าประมาณตีห้าครึ่งเนี่ยไปทำอะไรแถวนั้นแถวทองหล่อนะ นะครับ นะถ้าถามผมแถวทองหล่อตีห้าก็ไปนั่งกินเหล้าอ่ะ กินกันจนถึงเช้านะครับสมัยก่อนผมเนี่ยมันก็พวกเพลย์บอยอ่ะเพราะผมก็เป็นคนขี้เหล้าเมายาทุกวันนี้ก็ยังกินกินอยู่นะแต่ไม่ชวนให้ใครกินเหล้านะ นะพยานสองสองสองปากเนี่ยไปตักบาตรยังไงอ่ะตีห้า นะไม่ต้องไปนั่งกินเหล้ากินเหล้าโดยทั่วไปไปทำอะไรอยู่จำได้เจ็ดปีผมว่าพี่ปรเมศเนี่ยแกไม่เชื่อหรอกงานนี้ก็สงสารแกนะ นะแกมารับบทเนี่ยเป็นเจ็ดอรหันต์เนี่ยปกติแกก็เป็นคนที่ให้ความรู้อะไรดีมากเนี่ยด้วยความเคารพพี่ปรเมศเลยแกก็ออกทีวีออกช่องจอมขวัญ นะช่องนั้นช่องหนุ่มกรรชัยช่องอมรินทร์อะไรต่างๆเนี่ยแกเป็นคนให้ความรู้ดี นะเป็นครูบาอาจารย์ที่น้องๆให้ความเคารพนับถืองานนี้ยังไงล่ะ อาจารย์ปรเมศเนี่ยนะครับ ก็ต้องตอบสังคมไม่ได้นะ ว่าทำไม ระดับอธิบดีอัยการระดับรักษาการรองอัยการสูงสุดสมัยนั้นยังเชื่อพยานสองปากถึงเจ็ดปีมาแล้วมันไม่น่าเชื่อ หลักกฎหมายพยานไม่มีใครก็เชื่อหรอกถ้าเห็นเห็นเหตุการณ์ตอนเช้าบ่ายบ่ายบ่ายให้การอย่างนี้เชื่อนี่ผ่านมาเจ็ดปี นะครับไปดูแนวคำตัดสินศาลฎีกาดูสิพี่น้อง นะครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้แกก็ตั้งหลักก่อนนะอัยการนะตั้งหลัก ไม่จำเป็นต้องไปดูสี่แฟ้มหรอกคดีมันไม่มีอะไรหนักหนาหรอกดูสำนวนตำรวจมาเขาจะมีบันทึกมาสรุปสำนวนมานะแล้วก็ไอ้สอบสอบพยานเพิ่มแค่เท่าไหร่อ่ะตำรวจสองปากมั้งด็อกเตอร์คนหนึ่งแล้วก็ไอ้อะไรไอ้ไอ้พยานที่ความจำดีเจ็ดปียังจำได้ว่าขับรถที่ไหนเนี่ยความเร็วเท่าไหร่เนี่ยอีกสองเนี่ย มันไม่กี่ปากก็ดูไม่กี่นาทีก็จบแล้วแต่ผมดูแล้วเนี่ยพี่ปรเมศเนี่ยแกก็ชั้นเชิงสูงแกก็ขอตั้งหลักก่อนขอสักเจ็ดวันก่อน ไปนั่งไปนั่งประชุมกันก่อนว่าเฮ้ยเอายังไงกันดีว่าเจ็ดอรหันต์เนี่ย นะจะหาทางออกให้กับสำนักงานอัยการยังไงคือแกก็เป็นคนรักอัยการรักองค์กรอันนี้เราเข้าใจนะ นะความจริงวันนี้ นะ คุณศิระเรียกมาเนี่ยนะก็เอาอะไรไอ้พลตำรวจโทเนี่ยที่เป็นผู้ช่วยผบตรนามสกุลชิดชอบเรียกมาแล้วก็ถามเลยทำไมคุณไม่แย้งก็จบแล้วสังเกตไอ้คนที่ต้องไอ้คนที่ต้องตอบคำถามมันดันไม่มานะของตำรวจทำไมคุณไม่แย้งไม่มาถ้ามาก็จบแล้วก็ตอบไปที่ผมไม่แย้งเพราะอะไร นะฮะ วันนี้พลตำรวจโทจารุวัฒน์ผู้ช่วยผบตรที่ดูแลงานกฎหมายท่านพูดชัด อัยการเนี่ยถ้าสั่งสอบเพิ่มแล้วถ้าอัยการไม่ฟ้องเก้าสิบเจ็ดคดีเก้าสิบเจ็ดคดีเนี่ย ตำรวจตามนั้นแย้งแค่สามคดี โอ้ผมฟังแล้วตกใจนะเท่ากับว่าถ้าอัยการสั่งไม่ฟ้องตำรวจก็ตามนั้นหมดเลยร้อยคดีเนี่ยเก้าสิบเจ็ดคดีมีแค่ สามเปอร์เซ็นต์ นะผมนั่งฟังในฐานะผมเป็นทนายนะ ผมมานั่งคิดโอ้โหอย่างนี้ถ้าเกิดว่าตำรวจสั่งฟ้อง ถ้าเราอยากคดีไม่ต้องไปศาลเนี่ยเราก็ไปวิ่งอัยการเนี่ย นะถ้าวิ่งอัยการสำเร็จปุ๊บเนี่ยนะก็ตำรวจเขาไปไงตามนั้นเพราะว่าตำรวจจะแย้งแค่ สามเปอร์เซ็นต์ นะฟังแล้วตกใจ ถ้าเจอแบบทนายแบบชั่วๆเร็วๆผู้ต้องหาชั่วๆเร็วๆเนี่ยพอตำรวจสั่งฟ้องปุ๊บวิ่งอัยการนี่หมายถึงคนชั่วคนเลวนะ นะไปวิ่งอัยการเพราะอะไรเพราะถ้าเกิดไปวิ่งอัยการไปร้องขอความเป็นธรรมเนี่ยถ้า อัยการว่ายังไงก็ตำรวจเป็นไงตามนั้น เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ผมฟังแล้วโอ้ my god โอ เอ็ม จี คือฟังแล้วนี่มันกลายว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่อัยการหมดเลย ฟังท่านพลตำรวจโทจารุวัฒน์ว่าเนี่ยก็เท่ากับว่าตำรวจ แย้งหรือค้าน คำสั่งไม่ฟ้องแค่เท่าไหร่ฮะ สามเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ วันนี้มีคดีนะครับ เป็นเรื่องจริงเลยลูกความผมเป็นผู้หญิงนะโทรมาอาจารย์คะจำคดีผัวหนูได้ไหม ตำรวจนะครับสั่งไม่ฟ้องข้อหาลักทรัพย์เพราะไม่มีใครรู้เห็น นะครับพอส่งไปอัยการอัยการถามตำรวจว่าไงเฮ้ยสงสัยเนี่ยคุณไปรับเงินรับทองอะไรมาหรือเปล่าอ่ะกลายเป็นงั้นตำรวจบอกไม่ใช่ผมก็ว่ากันไปตามเนื้อผ้าพยานหลักฐานไม่พอฟ้องเนี่ยกลายว่าอัยการก็เริ่มสงสัยแล้วเฮ้ยตำรวจคุณสั่งไม่ฟ้องรับเงินรับทองมาหรือเปล่า นะตำรวจก็มาบอกลูกความผมนี่เรื่องจริงนะครับเป็นคดีจริงๆเลยคดีที่เกิดใกล้ๆกรุงเทพเนี่ยเดี๋ยวนี้ระแวงกันหมดนะ ถ้าตำรวจสั่งไม่ฟ้องมาอัยการก็ระแวงแล้วเฮ้ย รับเงินมาหรือเปล่า นะครับนี่ต่อไปพอตำรวจสั่งฟ้องอัยการสั่งไม่ฟ้องอัยการก็มองเฮ้ยรับเงินมาหรือเปล่าเนี่ยมันมันเป็นอย่างนี้ฮะ มันเริ่มระแวงกันแล้ว นะระแวงกันว่าเฮ้ยรับเงินมาไม่ส่งกูหรือเปล่าส่งแต่สำนวนสั่งไม่ฟ้องตังไม่ส่งมาอะไรเงี้ย อันนี้ก็คุยกันสนุกสนานแต่วันนี้เรื่องจริงครับเริ่มระแวงกันแล้วครับ นะครับ <coughs> เออเหนื่อยนะ ฟังฟังแล้ว เหนื่อย นะครับแล้ววันนี้ท่าน พลตำรวจโทจารุวัฒน์เนี่ยถ้าจำชื่อผิดก็ขอโทษนะอย่าคิดว่าไม่น่าพลาด ที่ที่ท่านให้สัมภาษณ์ท่านให้สัมภาษณ์ดีนะ ผู้ช่วยผบตรเนี่ยนามสกุลชิดชอบตอนที่ไม่ได้แย้งเนี่ยเขาบอกท่านไม่มีอำนาจ ท่านเป็นแค่ผู้ช่วยท่านไม่มีอำนาจอำนาจอยู่กับผบตรเอาจะโยนขี้ไปให้พี่แป๊ะหรือเปล่าก็ไม่รู้นะนะสงสารพี่แป๊ะกำลังจะเกษียณแล้วเห็นได้ข่าวว่าจะไปลงผู้ว่าหรือไง นะ จะซวยแล้วเนี่ยพี่แป๊ะผมเนี่ย จะเกษียณไม่พวกจะโยนขี้มาให้กันแล้วนะ ก็บอกว่าอะไรอ่ะ อะไรผู้ช่วยจารุวัฒน์บอกว่าอะไรเนี่ยบอกว่าเฮ้ยนามสกุลชิดชอบเพราะผู้ช่วยนะไม่มีอำนาจแย้งเขามีหน้าที่แค่เซ็นอ่านะเซ็นรับทราบ ไอ้นี้ผมไม่ค่อยเห็นด้วยนะผมว่าตำรวจมันมันถ้าเกิดว่าอะไรในเมื่อพนักงานสอบสวนเนี่ยสอบไปแล้วเนี่ย นะว่ามันมันฟ้อง อัยการไม่ฟ้องเราก็น่าจะแย้งนะถ้าถ้าไม่แย้งแล้วกฎหมายจะเขียนไว้ทำไมอ่ะมาตราหนึ่งสี่ห้าทับหนึ่งเขียนไว้ทำไม นะตำรวจฟ้องอัยการไม่ฟ้องส่งกลับมาผบตร เพื่อทำความเห็นแย้ง ถ้าไม่แย้งก็จบนะถ้าแย้งก็ส่งอัยการสูงสุดไปทำไมไม่แย้งอ่ะมันแปลกอ่ะ ก็ในเมื่อยืนยันตั้งแต่แรกทำไมไม่แย้งนะ แล้วจะถ่วงดุลอะไรล่ะงั้นอ่ะงั้นต่อไปก็ร้อยคดีก็ส่งอัยการเก้าสิบเจ็ดคดีอัยการสั่งไม่ฟ้องตำรวจตามนั้น นี่วันนี้พอท่านผู้ช่วยจารุวัฒน์ให้สัมภาษณ์นี่ต่อไปพวกวิ่งอัยการกันเต็มเลยไม่วิ่งตำรวจแล้ว นะครับอันนี้เล่าให้ฟังนะ นะคุยขำๆนะครับไม่ได้บอกว่าใครวิ่งใครใครรับเงินไม่มีนะไม่ต้องฟ้องกู นะเป็นการให้ความรู้กับประชาชนแบบโอ้โหคืองานเนี้ยนะ เสียผู้เสียคนทั้งอัยการทั้งตำรวจ ถ้าไม่สามารถตอบคำถามอะไรข้อสงสัยอะไรได้นะเสียหมาครับ ยิ่งตำรวจบอกคดีมันจบแล้วมันจบแล้ว นะไม่สามารถลื้อได้แล้วโอ้ตำรวจบอกนะ อัยการ ก็คุณเป็นคนอ่าแล้วก็บอกตำรวจบอกผมทำหน้าที่ดีแล้วจบแล้วอำนาจผมจบถ้าคุณอยากจะลื้อเลยก็ไปถามอัยการเพราะอัยการเป็นคนสั่งไม่ฟ้อง คือตอนนี้ปัญหาเนี่ยมันจะอยู่ที่อัยการอย่างเดียวนะ อาทิตย์หน้าศิระบอกเนี่ยเดี๋ยวให้ อัยการเนี่ยนะโดยเฉพาะคุณเนตรมาชี้แจงหน่อย ความจริงวันนี้คุณเนตรมาก็จบแล้ว ก็ตอบเลยทำไมสั่งไม่ฟ้องก็จบไม่เห็นมีอะไรแต่เขาไม่ให้มาอัยการ เพราะว่าพูดไปพูดมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวสังคมรับไม่ได้ก็องค์กรก็เสียหาย ส่วนตำรวจก็เหมือนกันก็เอาพลตำรวจโทที่ว่านั่นแหละ ชื่ออะไรก็ไม่รู้เพิ่มพูนหรืออะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วชิดชอบอะไรเนี่ยเอาแค่สองคนเนี่ยมาถามเนี่ยทำไมคุณไม่แย้งอีกคนหนึ่งทำไมคุณไม่ฟ้องจบ มันไม่ดูยุ่งยากหรอกแต่ทั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาติและอัยการเขาไม่ปล่อยสองคนนี้มาหรอกเดี๋ยวพูดไปพูดมาแล้วก็ไง โอ้โหเดือดร้อนทั้งคู่ เขาเก็บไว้ข้างหลัง นะครับมันไม่มีอะไรซับซ้อนมันเนี่ยผมบอกเลยไม่มีอะไรซับซ้อนพี่น้องว่าจริงไหมแค่ถามว่า คนที่สั่งไม่ฟ้องเนี่ย นะอธิบดีคนนั้นน่ะ นะชื่อเนตรน่ะ แค่มาตอบคำถามคุณศิระทำไมคุณไม่ฟ้องก็จบแล้ว แล้วก็พลตำรวจโทนามสกุลชิดชอบคุณทำไมไม่แย้งจบแล้วจริงไหมครับพี่น้อง นะ อ่านะครับ ตอนนี้คนดูอยู่ทางเฟซอ่าเฟซบุ๊ก เจ็ดพันสี่ร้อย YouTube เจ็ดพัน ก็ หนึ่งหมื่นห้าพัน ตอนนี้คนดูอยู่นะดูสด หนึ่งหมื่นห้าพัน นะเยอะนะเนี่ย เออฟังแล้วก็ สงสารประเทศไทย นะครับ นะแล้วถ้าคดีนี้ก็หาคนผิดอะไรไม่ได้นะก็ยิ่งสงสารประเทศไทยก็ทั้งอัยการและตำรวจนี่ก็ต้องคงโดนสังคมด่ากันไปว่ากันไป นะตอนนี้ก็เขาด่ากันทั้งบ้านทั้งเมือง นะ ผมบอกเลย เพราะว่ามีพิรุธเยอะ วันนี้ผมไปออกรายการช่องสามไปเจออาจารย์ที่คนนักฟิสิกส์ของจุฬาเนี่ยเขาเป็นคนคำนวณน่ะจากกล้องวงจรปิดเนี่ยนะแล้วมันก็มีมาตรฐานชัดเจนว่ามันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดกิโลเมตรแต่ไอคนใหม่เนี่ยเราไม่รู้ไปเอาด็อกเตอร์จากไหนไม่รู้ความเร็วมาลดลงเหลือแค่ เจ็ดสิบเก้าจุดสองสาม ผมว่าเนี่ยนักวิชาการพวกนี้เราต้องไปดูนะครับว่าหนึ่งมีจรรยาบรรณไหม สอง นะรับเงินหรือเปล่ารับเงินไหมในการมาทำอะไรทดสอบอะไรพวกนี้ นะพวกนักวิชาการทั้งหลายรับเงินรับทองหรือเปล่า ทำไมความเร็วมันต่างกันเหลือเกิน นะส่วนที่เหลือเนี่ย ความเร็วมันหายไปเพราะอะไรมีคนมาจ้างให้ให้ ทำแบบนี้หรือเปล่ารับเงินรับทองหรือเปล่าสุจริตไหมเท็จไหมเนี่ยนะ ส่วนไอ้ไอ้พยานสองคนนั้นก็มันมันสงสัยเนี่ยเรื่องความเท็จเนี่ยสังคมก็สงสัยกันมาก นะครับ นะก็ดูกันต่อไปครับตอนนี้ก็นายกก็ดิ้นพล่านแล้ว ตั้งอาจารย์วิชามหาคุณมาเป็นประธานเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องนี้ ตรวจสอบ อัยการตรวจสอบกันเองตำรวจตรวจสอบกันเองมันไม่ต้องพูดถึงแล้วครับว่าจะมีคนต้องรับผิดไหมไม่มีหรอกผมตอบให้แทนเลย ผมตอบแทนนะครับอัยการก็เนี่ยนะตรวจสอบแล้วไม่มีคนผิดหรอกครับตำรวจก็ไม่มีคนผิดหรอกครับเชื่อผมดิ มันตรวจสอบกันเองเจ้านายตรวจสอบลูกน้องไม่มีแล้วครับเชื่อฮะทั้งตำรวจทั้งอัยการนะครับผลออกมาทุกอย่างเรียบร้อย กระทิงแดง <laughs> มันไม่มีใครมาบอกแล้วครับว่าตำรวจทำผิดอัยการทำผิดไม่มีแล้วครับ คุณเคยดูครับสุดท้ายนะครับ ทั้งอัยการทั้งตำรวจเนี่ยผมผมพูดเลยนะครับ ไม่มีแล้วครับออกมาแล้วก็ทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมายและเป็นไปตามขั้นตอน การสั่งคดีของอัยการเป็นไปตามหลักข้อเท็จจริงข้อกฎหมายและความสังสมเหตุสมผล ตามเกณฑ์การสั่งคดี จบข่าวสวัสดีพี่น้องผู้สื่อข่าว <laughs> คุณเคยดูไม่มีใครต้องรับผิดหรอกทุกอย่าง แฮปปี้ นะครับไม่มีนะครับหน่วยงานแล้วก็แบบสอบสวนแล้วพวกเดียวกันผิดไม่มีเชื่อผมนี่ เดี๋ยวรออาจารย์ปรเมศมาแถลงข่าวไม่มีใครไม่ไม่มีใครต้องรับผิดหรอกครับ พี่น้องเชื่อผมนะ นะ ข้าราชการก็จะเป็นแบบนี้นะ ก็รอดูอาจารย์วิชาทำไงแต่ตอนนี้มหาลัยอะไรต่างๆสอนนิติศาสตร์เนี่ยเขาก็หมดศรัทธากันหมด นะกระบวนการยุติธรรมมันบิดเป็นเบี้ยวมันหมดจบแล้วคดีเนี้ย ทุกวันก็มีอย่างเดียวมีเงินไหมถ้ามีเงินก็วิ่งได้ นะครับมีเรื่องมีราวก็เอาเงินวิ่ง ข้อหาฆ่าคนตายก็เหลืออ่าอะไรทำร้ายร่างกาย ทำร้ายร่างกายก็กลายเป็นทะเลาะวิวาทไปอะไรต่างๆนะขับรถปกติโดนรถชนคนตายก็กลายเป็นปาดหน้าไปซะ <laughs> คือมีเงินเนี่ยนี่มันทำได้หมดอ่ะ นะยิ่งคดีขับรถชนคนตายอะไรต่างๆง่ายเลยอ่านะไม่มีคนเห็นเหตุการณ์เดินข้ามเดินข้ามถนนไปคนเดียวตายเหมือนหมาตัวหนึ่งจบ ไอ้นี่กลายเป็นตำรวจตายเหมือนหมาไป